YukDo บุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีพรีเมียมแล้วค่ะที่
เปิด
FuturePark สเปลบุฟเฟ่เกาหลีแท้ๆตรงมาจาก
บุก ตรง
Korea ทานได้แบบไม่อั้น
ราคา
เริ่มต้นเพียงหลักร้อย ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเดินเข้าไปจะเจอร้านที่กว้างมาก
พร้อม
station ให้ได้ตักแบบไม่อั้น มีของทอดให้ได้เลือกเยอะมากเลยนะคะ และใครที่ชอบทานผักเขามีสลัดบาร์ให้ด้วยนะได้เต็มที่เลยค่ะ
ตัก
แอบกระซิบว่าซอสสลัดเขาอร่อยมาก ของทานเล่นของเขาจะเป็นสไตล์เกาหลีแท้ๆเลยนะคะ อย่างอันนี้หมูสามชั้นโพซัมหมูนุ่มหอมเครื่องเทศมากเลยค่ะ
หมุน
แถมยังมีอูด้งร้อนๆด้วยนะคะ ของทานเล่นเขาเยอะจริงๆค่ะ รับประกันได้ว่ารสชาติแท้ดั้งเดิมแน่นอน อันนี้เป็นบิบิมคุกซูค่ะ ใครที่อยากลองชิมไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะเขามีขั้นตอนการทำบอกไว้อยู่ และใครที่จะสั่งเนื้อสามารถมาสั่งได้ตรงนี้นะคะ เขาจะทำให้สดใหม่จานต่อจานเลยค่ะ สั่งได้เต็มที่เลยนะคะเพราะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์หรือถ้าใครที่เป็น lover มาม่าก็สามารถสั่งได้นะคะทำให้ร้อนๆเลย อย่าลืมแวะมาลองทานกันนะ บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีกับร้าน
กับ
YukDo ชั้น 2 ฝั่งเวสเปล